และพระองค์บอกว่าวันหนึ่ง บุตรมนุษย์จะถูกยกขึ้นเหมือนงูที่โมเสสยกขึ้น ผมมีคำถามนิดนึง ทำไมพระเยซูไปเปรียบเทียบพระองค์เองกับงู งูตลอดพระคัมภีร์เป็นสัญลักษณ์ของบาป ที่อยู่บนเสานั่นน่ะคือบาป แล้วทำไมพระองค์ไปเปรียบพระองค์เองคือบาป ทำไมพระองค์เปรียบพระองค์เองกับงู ขอบคุณที่สงสัยและถามขึ้นมา ไปดูนะครับใน1 เปโตรนะครับบทที่2ข้อ24นี่เป็นข้อที่พวกเราน่าจะท่องได้อยู่แล้วนะ1 เปโตรบทที่2ข้อที่24พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้นเมื่อพระองค์ทรงถูกยกขึ้นที่ต้นไม้นั้นบนไม้กางเขนพระองค์แบกบาปของคุณเอาไว้2 โครินธ์บทที่5ข้อ21พระคัมภีร์บอกไว้ว่า พระเจ้าได้ทรงทำพระเยซูผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปดังนั้นบนไม้กางเขน สิ่งที่พระองค์ทำเหมือนกับสิ่งที่งู ทำนั่นเอง รู้ไหมครับพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงเรื่องของเงาและแบบ เคยได้ยินไหม ในพระธรรมฮีบรูจะกล่าวถึงเงาและแบบแบบและเงา แบบและเงาคือสิ่งที่เป็นจำลองจากของจริงอีกทีหนึ่ง ทุกอย่างที่คุณเห็นในพันธสัญญาเดิมคุณอาจจะสงสัยเอ๊ะพระเจ้าทำไมต้องให้มีการถวายสัตวบูชาบางคนรับไม่ได้กับเรื่องนี้มันมีจริงเหรอ พระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรักทำไมต้องให้เราฆ่าสัตว์ ทำไมจะต้องมีเต็นท์ทำไมจะต้องมีพระวิหารทำไมต้องมีปุโรหิต รู้ไหมครับพระเจ้าสามารถทำอะไรในชีวิตของเราได้ด้วยความเชื่อ และความเชื่อย่อมต้องมีการกระทำ แต่ถ้าไม่มีสัญลักษณ์อะไรไว้เลย คนก็ไม่รู้จะแสดงความเชื่ออย่างไร พระเจ้าได้ทรงเตรียมแผนการ ช่วยมนุษย์ให้รอดตั้งแต่ก่อนพระเยซูคริสต์เสด็จมาทำให้สำเร็จ ดังนั้นก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาพระองค์ต้องหาวิธีที่จะช่วยคนในสมัยนั้นด้วย นี่คือสาเหตุที่พระองค์ได้ทรงทำแบบจำลองต่างๆขึ้นมาและให้พวกเขาอาศัยแบบจำลองเนี่ยไปก่อน อย่างก่อนที่คุณจะสร้างบ้านเนี่ย สมมติผมเป็นสถาปนิกนะ สมมติคุณนิดมาติดต่อผมนะ อาจารย์คันชิตอยากจะ สร้างบ้านสักหลังหนึ่ง มีเงินอยู่ประมาณ10 ล้าน ช่วยสร้างให้หน่อย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมบอกคุณนิดบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสร้างให้คุณนิดบอกขอดูแบบหน่อยบอกไม่ต้องดูแบบแบบอยู่ในหัวผมอยู่แล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมไปซื้อของมาเลย <laughs> แล้วค่อยๆค่อยลงมือเดี๋ยวก็เสร็จ ถามว่าคุณนิดจะกล้าลงเงินส่วนที่เหลือไหมวางเงินไปละ100,000อีก9,900,000จะมาลงไหม ทำไมครับ
ไม่เห็น
ไม่เห็นแบบ ถูกไหม เมื่อเห็นแบบแล้วเอาเงินมาลง ผมมีคำถามนิดนึงพอหลังจากที่ผมสร้างเสร็จแล้วตามแบบทุกอย่าง ถึงเวลาผมยื่นกุญแจให้ พี่น้องคิดว่าคุณนิดเป็นยังไงถ้าคุณนิดบอกว่าเราอยู่กับแบบมานานมากเลย เราไม่อยากได้บ้านแล้วแหละ ไม่เป็นไรก็เราขอแบบไปแล้วกัน คุณน้าคิดว่าภรรยาเป็นไงครับ รู้ไหม พระเจ้าก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาพระองค์ได้เตรียมแบบและเงาของของจริงเอาไว้ในสวรรค์มีอภิสุทธิสถาน และในสวรรค์มีมหาปุโรหิตคือองค์พระเยซูคริสต์ และในสวรรค์มีพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์
20
แต่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จมาพระองค์ต้องให้แบบและเงามาก่อน แล้วจะไปหาใครครับ จะไปเอาลูกของใครมาถวายเป็นเครื่องบูชาได้ไหม ถ้าเกิดอาจารย์ชอบทำ อยู่สมัยของโมเสส
บอกอะไรอ่ะ
แล้วพระเจ้าบอกเรายังไม่พร้อมส่งพระบุตรของเราลงมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเอาลูกของคุณชอบทำนั่นแหละไปถวายสัตวบูชาก่อนเอาไหม คิดก่อน
อุ้ยโตหรอก
คุณน้าล่ะครับเนี่ยเด็ก3คนเอาคนไหนคนหนึ่งอ่ะเอาบุตรคนโตก็ได้ เอาไหม
ตอนนั้นเขาขอ
ไม่ใช่ไหม
เรื่องค่ะ
ด้วยความเมตตาของพระเจ้าพระองค์ให้เอาสัตว์ที่บ้านนั่นแหละ เลือกเอาสัตว์ที่ดีแล้วกันอย่าเอาสัตว์ที่มีตำหนิมาเท่านั้นเองเห็นหรือยังพระเจ้าทรงเต็มด้วยความเมตตาขนาดไหน พระองค์ทรงให้เขาใช้แบบและเงาและแบบและเงาไม่สามารถช่วยเราพ้นจากบาปได้นะ เพราะถ้าพ้นได้หนึ่งชีวิตถวายครั้งเดียวพอ แต่ทุกปีเขาต้องเอาไปถวายปีละตัว ดังนั้นเครื่องบูชาเหล่านั้นไม่สามารถลบบาปที่แท้จริงได้แต่ทำได้คือเตือนให้เราได้สำนึกว่าเรายังมีบาป เรามีบาปเรามีหนี้ที่เราจะต้องใช้หนี้ต่อในปีต่อไปด้วย นั้นเมื่อพระเยซูถึงเวลาที่พระองค์เสด็จมาเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วพระองค์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั่นแหละของจริง นี่คือสาเหตุที่วันนี้เราไม่มีสัตวบูชาอีกนี่คือสาเหตุที่หลังโบสถ์ของเราไม่มีแท่นที่ใครจะเอาไก่ไปเชือด ดีใจไหมครับ แต่เราเชื่อในพระโลหิตของพระเยซูที่สละเพื่อเราครั้งเดียวชำระได้ตลอดชีวิตของเรา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
นอกเหนือจากปุโรหิตบนโลกซึ่งเป็นแบบจำลองของมหาปุโรหิตในสวรรค์คือพระเยซู สัตวบูชาซึ่งเป็นแบบจำลองของพระเยซูเองซึ่งเป็นพระเมษโปดกเป็นลูกแกะของพระเจ้าเป็นของแท้ นอกเหนือจากวิหารในโลกใบนี้ซึ่งปั้นด้วยมือมนุษย์เป็นเพียงแบบจำลองของของจริงซึ่งมีอยู่ในสวรรค์ งูก็เหมือนกัน เป็นแบบจำลองของการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซู พระเยซูบนไม้กางเขนพระองค์ถูกยกขึ้นเพื่อรับบาปของคนทั้งโลก งูก็เหมือนกัน รับบาป รับผลของการบ่นของคนเหล่านั้น และเมื่อคนเหล่านั้นมองด้วยความเชื่อ พระเจ้ารักษาพวกเขาได้ พวกเขาสูญเสียความเชื่อไปแล้ว พระเจ้าต้องเรียกความเชื่อเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มองซะแล้วจะมีชีวิต แล้วรู้ไหมครับ สิ่งที่เงาและแบบทำให้ไม่สามารถเทียบได้กับสิ่งที่ของจริงทำได้ ไม่ว่าผมจะวาดรูปแบบบ้านสวยแค่ไหน ผมจะวาดมีแอร์กี่ตัวก็ตาม คุณมองแล้วก็ไม่เย็น ไม่ว่าคุณจะง่วงขนาดไหน ผมวาดเตียงไว้สวยมากเลย คุณมองเท่าไหร่ คุณก็ไม่หายง่วง คุณได้แต่ดูและจินตนาการเท่านั้นเอง แต่ของจริงครับ ที่คุณจะเย็นสบาย และนอนนุ่มสบาย เอเมน ดังนั้นสิ่งที่งูทองสำริดทำให้กับคนในอิสราเอลหายโรคนั้นเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยเท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับสิ่งที่พระคริสต์ทำให้กับพวกเรา พระองค์ได้ทรงช่วยเราให้รอดจากความพินาศตลอดนิรันดรกาล เอเมน สิ่งที่งูทำให้กับพวกเขาทำให้เพียงแค่ต่อชีวิตเขาต่อไปได้ แล้ววันหนึ่งก็ต้องตาย แต่พระเยซูตรัสว่าเชื่อไหมใครที่เชื่อในเราจะไม่มีวันตายเลย พวกเราไม่มีวันตายแล้วนะ เราตายอยู่ก่อนแล้วแล้วเราเป็นขึ้นมา วันนี้เรามีชีวิตใหม่ ชีวิตนิรันดร์ไม่ได้เริ่มต้นในวันที่เราตายและจากไป ชีวิตนิรันดร์เริ่มต้นในวันที่เรารับความรอด แล้ววันหนึ่งเมื่อเราทิ้งร่างนี้ไว้บนโลกใบนี้ เราเพียงแค่ก้าวออกจากบ้านเก่าเข้าบ้านใหม่เท่านั้นเอง บอกคนข้างๆ คุณจะไม่มีวันตายเลย
จะไม่ยอมตายเลย
แต่อย่าเพิ่งรีบออกจากบ้านหลังนี้ เอเมน อยู่ไปนานๆ อยู่ไปแบบมีสุขภาพที่ดีที่สุด แล้วมีความสุขที่สุด เอาละครับ ย้อนกลับมา วันนั้นในอดีต สิ่งที่งูทำให้ ไม่สามารถเทียบกับวันนี้สิ่งที่พระบุตรของพระเจ้าทำให้กับคุณ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าให้พระบุตรเข้ามาในโลกมิใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลก แต่เพื่อ